โครงงานปืนใหญ่เทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส Table Tennis Cannon help practice receiving skill with backhand and forehand for the table tennis.
ประเภท สิ่งประดิษฐ์ ลักษณะ ดัดแปลงแล้วคุณสมบัติคงเดิม ระยะเวลาดำเนินงาน สามสิบ วัน ตั้งแต่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
อาจารย์ที่ปรึกษาด้านพลศึกษา อาจารย์กัลยา พิพัฒน์ไพศาลกุล อาจารย์ที่ปรึกษาประจำวิชา อาจารย์กุลยดา แก้วอ่อน
พวกเรากลุ่มโครงงานวิทยาศาสตร์ ชั้นปีที่สองกลุ่มที่หนึ่งปืนใหญ่ยิงเทเบิลเทนนิสสำหรับการฝึกทักษะด้วยโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์สำหรับในวิชาเทเบิลเทนนิสนะครับ สวัสดีครับ ผมนายศิรวิทย์กมลแย้มเสรี รหัส ศูนย์สองสี่ ปีสองทับหนึ่งนะครับ ผมหัวหน้ากลุ่มครับ
สวัสดีครับ ผมนายพลวัฒน์ความเลิศ รหัส ศูนย์ห้านะครับ รับหน้าที่เป็นรองหัวหน้ากลุ่มครับ
สวัสดีครับ ผมนายวีรพัฒน์สระทู รหัส ศูนย์หนึ่งเก้า ห้องสองทับหนึ่ง รับหน้าที่เลขาครับ
สวัสดีครับ ผมนายทัตพลเรืองจันทร์ รหัส ศูนย์ศูนย์เก้า ครับ หน้าที่เหรัญญิกครับ
สวัสดีครับ ผมนายสันกรสุรินทร์รหัส ศูนย์สองสอง ห้องสองทับหนึ่งนะครับ ผมได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายผลิตทดสอบและบันทึกผลครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชัยพลอนุจร ห้องสองทับหนึ่ง รหัส ศูนย์ศูนย์สอง เป็นผู้ช่วยฝ่ายผลิตทดสอบและบันทึกผลครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูสิทธิ์บูชาเลิศวรัญยู รหัส ศูนย์หนึ่งเจ็ด รับหน้าที่ผู้ช่วยฝ่ายผลิตทดสอบและบันทึกผลครับ
สวัสดีครับ ผมนายเปียกสินใจสม รหัส ศูนย์หนึ่งสาม ห้องสองหนึ่ง รับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายนำเสนองานและถ่ายภาพครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิ ล้อสั้นครับ รหัส ศูนย์ศูนย์เจ็ด ครับ ได้รับหน้าที่ถ่ายภาพนิ่งและนำเสนองานครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิสุขจิต รหัส ศูนย์ศูนย์แปด ได้รับหน้าที่ผู้ผู้ช่วยฝ่ายถ่ายภาพและงานนำเสนอครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพานุวัฒน์กฤษณา ชั้นปีที่สองทับหนึ่ง รหัส ศูนย์หนึ่งหก รับหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายวิดีโอและตัดต่อครับ
สวัสดีครับ ผมนายชลกรศิวกรศิลป์รหัส ศูนย์ศูนย์สาม ทำหน้าที่ผู้ช่วยตัดต่อวิดีโอและถ่ายวิดีโอครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนพัฒน์เรืองรัตน์รหัส ศูนย์ศูนย์หก ได้รับหน้าที่ถ่ายวิดีโอและตัดต่อครับ
โครงงานระยะที่หนึ่งคิดค้นและสร้างนะครับ แนวคิดและความสำคัญทางพลศึกษาประเภทสิ่งประดิษฐ์นะครับ สังเกตจากกลุ่มนักศึกษานะครับ กลุ่มพวกเราได้พบเห็นปัญหาในการรับลูก จึงคิดค้นสร้างสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมาเพื่อฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์นะครับ ข้อบ่งชี้ความเป็นผลงานทางพลศึกษาประเภทสิ่งประดิษฐ์นะครับ ทักษะการรับลูกแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์เพื่อให้เกิดความคุ้นเคยชิน และฝึกปฏิกิริยาไหวพริบการทรงตัวและความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับ
จุดเด่นของการผลิตผลงานทางพละศึกษาประเภทสิ่งประดิษฐ์นะครับ หนึ่ง คุ้มค่า สอง ใช้งบประมาณน้อย สาม ปลอดภัยต่อผู้ใช้งาน สี่ เคลื่อนย้ายสะดวก ห้า ได้พัฒนาการรับลูกครับ
เปรียบเทียบราคาผลิตตามท้องตลาด อุปกรณ์ชิ้นนี้ราคา หกร้อยสามสิบ บาท หมายเหตุ อุปกรณ์ชิ้นนี้ไม่มีขายตามท้องตลาดครับ วัตถุประสงค์ของโครงงานนะครับ หนึ่ง เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพผลงาน สิ่งประดิษฐ์ทางพลศึกษา ปืนใหญ่ยิงเทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิสนะครับ มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ สอง เพื่อศึกษาความเหมาะสมของเกณฑ์และท่าที่ใช้ในการทดสอบเครื่องยิงลูกเทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิสระดับความยากง่ายปานกลาง สาม เพื่อศึกษาการประเมินความพึงพอใจของผู้ทดลอง ที่ใช้มีผลต่อผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางพลศึกษา เครื่องยิงลูกเทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิสนะครับ
โครงงานระยะที่หนึ่ง คิดค้นและสร้าง วัตถุประสงค์ของนวัตกรรม หนึ่ง เพื่อสร้างและหาประสิทธิภาพผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางพลศึกษาปืนใหญ่เทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิสมีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ สอง เพื่อศึกษาความเหมาะสมของเกณฑ์และท่าที่ใช้ในการทดสอบเครื่องยิงลูกเทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส ระดับความยากง่ายปานกลาง สาม เพื่อศึกษาผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ทดลองใช้ที่มีต่อผลงานสิ่งประดิษฐ์ทางพลศึกษา เครื่องยิงลูกเทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส
วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงาน ปืนใหญ่เทเบิลเทนนิสช่วยฝึกทักษะการรับด้วยโฟร์แฮนด์และแบ็คแฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส มีดังนี้
ท่อขนาดสี่หุน
ข้อต่อสองนิ้ว
ข้อต่อขนาดสี่หุน
สว่าน
ท่อสองนิ้ว
มอเตอร์ รางถ่าน
กาวร้อน
ล้อรถบังคับ
กล่องเก็บสายไฟ
ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตัดท่อตามขนาดที่ต้องการแล้วประกอบท่อ พี วี ซี ตามรูปทรงที่ขึ้นตามแบบ ขั้นตอนที่ สอง แล้วเชื่อมสายไฟให้ติดกับมอเตอร์รถบังคับ แล้วนำล้อรถบังคับมาติดกับมอเตอร์
ขั้นตอนที่สาม นำไปวัดกับกระบอกยิงเพื่อทำการติดตั้ง ขั้นตอนที่สี่ นำสายไฟต่อกับแบตเตอรี่และสวิตช์บรรจุไว้ในกล่องเก็บสายไฟ
การตรวจสอบคุณภาพของโครงงานวิทยาศาสตร์ ปืนใหญ่เทเบิลเทนนิสช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส โดยผู้เชี่ยวชาญ สาม คน ระยะที่ หนึ่ง คิดค้นและสร้าง
ผู้เชี่ยวชาญคนที่หนึ่ง อาจารย์กัลยา พิพัฒน์ไพศาลกุล มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดหกสาม ระดับความคุ้มค่าปานกลาง ผู้เชี่ยวชาญคนที่สอง อาจารย์พงศกร พรหมสวรรค์ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดเจ็ดห้า ระดับความคุ้มค่าปานกลาง ผู้เชี่ยวชาญคนที่สาม อาจารย์พงศกร แย้มเอิบศิลป์ มีค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดสองเก้า ระดับความคุ้มค่าปานกลาง
ตารางวิเคราะห์ผลการตรวจสอบ คุณภาพโครงงานวิทยาศาสตร์ระยะที่หนึ่งคิดค้น สร้าง โดยผู้เชี่ยวชาญ สาม คน ชั้นปีที่ สอง ห้อง หนึ่ง กลุ่ม หนึ่ง ชื่อโครงงานปืนใหญ่เทเบิลเทนนิสช่วยฝึกทักษะการรับด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส ตารางสรุปผลการตรวจสอบคุณภาพโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยผู้เชี่ยวชาญ สาม คน ระยะที่ หนึ่ง คิดค้นและสร้าง
ตารางสรุปผลตรวจสอบคุณภาพโครงงานวิทยาศาสตร์โดยผู้เชี่ยวชาญ สาม คน ระยะที่ หนึ่ง คิดค้นสร้าง ผู้เชี่ยวชาญที่ให้คะแนนสูงที่สุด อาจารย์พงศกร พรหมสวรรค์ คะแนนรวม สองจุดเจ็ดห้า ผู้เชี่ยวชาญที่ให้คะแนนต่ำที่สุด อาจารย์พงศกร แย้มเอิบศิลป์ คะแนนรวม สองจุดสองเก้า ค่าเฉลี่ยโดยรวมผู้เชี่ยวชาญ สาม คน เท่ากับ สองจุดห้าหก ระดับความคุ้มค่าปานกลาง
วิธีการทดสอบความยากง่ายของค่า P นะครับ ของเกณฑ์และวิธีการทดสอบระยะที่หนึ่งคิดค้นและสร้าง ตัวอย่าง ระดับคุณภาพที่ใช้ในการทดสอบความยากง่ายของค่า P ระยะที่หนึ่งคิดค้นและสร้างดังนี้นะครับ
เกณฑ์ที่ใช้ในการทดสอบปืนใหญ่เทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส ท่าที่ใช้ในการทดสอบ การรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และการรับลูกด้วยโฟร์แฮนด์
ผลการทดสอบความยากง่ายของเกณฑ์และวิธีการทดสอบจำนวนสามคน
ทักษะที่หนึ่ง การรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์ ผู้ทดสอบคนที่หนึ่ง นางสาวมาลินี นรรัตน์ ได้จำนวน ยี่สิบแปด ครั้ง ได้ ห้า คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ผู้ทดสอบคนที่สอง นายนพพร นวลนิล ได้จำนวน ยี่สิบ ครั้ง ได้ สี่ คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพพอใช้ ผู้ทดสอบคนที่สาม นายวรพล เครืองแดง ได้จำนวน สิบเอ็ด ครั้ง ได้ สอง คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพปานกลาง ค่า พี ความยากง่าย เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ผลการพิจารณา ค่อนข้างง่าย พอใช้ได้ ทักษะที่สอง การรับลูกด้วยโฟร์แฮนด์ ผลการทดสอบความยากง่ายค่า พี ของเกณฑ์การให้คะแนนท่าที่สอง โฟร์แฮนด์ หนึ่งนาที ผู้ทดสอบคนที่หนึ่ง นางสาวมาลินี นรรัตน์ ได้จำนวน ยี่สิบห้า ครั้ง ได้ ห้า คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพดีมาก ผู้ทดสอบคนที่สอง นายนพพร นวลนิล ได้จำนวน ยี่สิบ ครั้ง ได้ สี่ คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพพอใช้ ผู้ทดสอบคนที่สาม นายวรพล เครืองแดง ได้จำนวน สิบ ครั้ง ได้ สอง คะแนน อยู่ในระดับคุณภาพปานกลาง ค่า พี ความยากง่าย เท่ากับ ศูนย์จุดหกเจ็ด ผลการพิจารณา ค่อนข้างง่าย พอใช้ได้
สรุปผลการทดสอบเกณฑ์และท่าที่ใช้ในการทดสอบ ผู้ทดสอบจำนวนสามคน ทักษะที่ใช้ในการทดสอบ ท่าที่หนึ่งโฟร์แฮนด์ ท่าที่สองแบ็คแฮนด์ ผู้ทดสอบคนที่หนึ่ง ท่าที่หนึ่งโฟร์แฮนด์ห้าคะแนน ผู้ทดสอบคนที่สอง ท่าที่หนึ่งโฟร์แฮนด์สี่คะแนน ผู้ทดสอบคนที่สามท่าที่หนึ่งโฟร์แฮนด์สองคะแนน ค่า P ความยากง่าย ศูนย์จุดหกเจ็ด ผลการนำไปใช้ ค่อนข้างง่ายพอใช้ได้ เปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ท่าที่สองแบ็คแฮนด์ ผู้ทดสอบคนที่หนึ่ง ห้า คะแนน ผู้ทดสอบคนที่สอง สี่ คะแนน ผู้ทดสอบคนที่สาม สอง คะแนน ค่า P ความยากง่าย ศูนย์จุดหกเจ็ด ผลการนำไปใช้ค่อนข้างง่ายพอใช้ได้ เปอร์เซ็นต์ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สรุปผลเกณฑ์การทดสอบเกณฑ์ พบว่าทักษะที่หนึ่งและสองสามารถนำไปใช้ได้ตามตาราง
การแปลความหมายค่า P อาจแบ่งได้เป็น ห้า ช่วง ดังนี้ ตัวอย่างตารางบันทึกผลการทดสอบประสิทธิภาพปืนใหญ่เทเบิลเทนนิส ช่วยฝึกทักษะการรับด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิสผู้ทดสอบจำนวน สาม คน ครั้งที่หนึ่ง
ครับผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ทดลองใช้โครงงานปืนใหญ่เทเบิลเทนนิสนะครับ ช่วยฝึกทักษะการรับด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์นะครับสำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิสระยะที่หนึ่งคิดค้นและสร้างจำนวนสามคนครับผม
ผู้ประเมินคนที่หนึ่ง นางสาวมาลินี นรรัตน์ ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดเจ็ดแปด ความพึงพอใจอยู่ในระดับปานกลาง ผู้ประเมินคนที่สอง นายนพร นวลนิล ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สามจุดสองห้า ความพึงพอใจอยู่ในระดับปานกลาง ผู้ประเมินคนที่สาม นายวรพล เครืองแดง ค่าเฉลี่ยเท่ากับ สองจุดเก้าห้า ความพึงพอใจอยู่ในระดับปานกลาง แผนภูมิแสดงผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้ทดลองอุปกรณ์ ชื่อโครงงาน ปืนใหญ่เทเบิลเทนนิสช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับรายวิชาเทเบิลเทนนิส ระยะที่หนึ่ง คิดค้นและสร้าง จำนวนสามคน ค่าเฉลี่ยสูงสุด สามจุดสามหก ค่าเฉลี่ยต่ำสุด สองจุดสามหก
ตารางผลการประเมินความพึงพอใจของผู้ใช้ทดลองอุปกรณ์ ชื่อโครงงาน ปืนใหญ่เทเบิลเทนนิสช่วยฝึกทักษะการรับลูกด้วยแบ็คแฮนด์และโฟร์แฮนด์สำหรับทักษะเทเบิลเทนนิสระยะที่หนึ่งคิดค้นและสร้างจำนวน สาม คน ผู้ประเมินคนที่หนึ่ง ค่าเฉลี่ย สองจุดเจ็ดแปด ระดับคุณภาพปานกลาง ผู้ประเมินคนที่สอง ค่าเฉลี่ย สามจุดสองห้า ระดับคุณภาพปานกลาง ผู้ประเมินคนที่สาม ค่าเฉลี่ย สองจุดแปดสาม ระดับคุณภาพปานกลาง ค่าเฉลี่ยรวมครั้งที่หนึ่ง สองจุดเก้าห้า ระดับคุณภาพปานกลาง
ข้อเสนอแนะจากผู้เชี่ยวชาญและผู้ทดลองใช้โครงงานระยะที่ หนึ่ง คิดค้นและสร้าง ข้อเสนอแนะ ปรับปรุงให้มั่นคง การแก้ไขคือ หยอดกาวทำขาให้แข็งแข็งแรงมากยิ่งขึ้น สอง ปรับความแรงให้มากขึ้น การแก้ไข เพิ่มถ่านเป็นสองก้อน ข้อที่ สาม ปรับให้ได้องศาวิธีการแก้ปัญหา ตัดท่อทันด้านหน้าออก ห้า เซนติเมตร เพื่อให้ได้องศาแบบตั้งโต๊ะได้พอดี
จบไปแล้วนะครับ ระยะที่ หนึ่ง คิดค้นและสร้าง เดี๋ยวเจอกันระยะที่ สอง พัฒนาหนึ่งนะครับ
ไปกันต่อ